กันได้นะครับ ที่หน้าวัดม่วงตึ๊ดนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้า เลือกชมสินค้ากันได้ ใครที่อยากติดต่อก็ไปนู่นแหละครับ ที่วัดม่วงตึ๊ดหรือจะโทรศัพท์ไปที่ 0896320837 ก็ได้ ส่งเสริมกันครับสำหรับ เยาวชนคนหนึ่งซึ่ง ออกมาต่อสู้ชีวิตตัวเองด้วยการนำไม้มาแกะสลัก เพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยว สินค้าอีกประเภทหนึ่งซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันมากก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับ เกษตรอินทรีย์โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดน่านก็มีการจัดนำเอาสินค้า เกษตรที่ปลอดจากสารเคมีปลอดจากสารพิษ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืช โดยทางศูนย์แสงเทียนซึ่งเป็นศูนย์กลางรวบรวมเอาผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์จากทุกอำเภอมีทั้งหมด 25 ศูนย์ใน 15 อำเภอ นะครับนำมา จำหน่ายจ่ายแจกกันนะครับ ทุกวันศุกร์ที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัด เมื่อคราวที่แล้วผมก็ไปเป็นประธานเปิด กาดอินทรีย์ของจังหวัดน่านนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะส่งเสริมสินค้าพวกนี้เพราะว่าเป็นสินค้าที่เป็น ประโยชน์ ต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ เขาจะกำหนดจัดทุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป ท่านผู้ฟังอยากจะไปทานผักที่ปลอดจากสารพิษ อยากทานผลไม้ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง นะครับลิ้นจี่ลำไยเขาไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเนื้อสัตว์จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อโคซึ่งไม่มีสารเคมีหรือสารเร่ง หรือจะเป็นข้าวอินทรีย์ซึ่งเป็นที่นิยมในขณะนี้ ถ้าเราส่งเสริมกันมากๆนะครับจะเป็นสินค้าตัวหนึ่งซึ่งทำเงินรายได้เข้าจังหวัดน่านอย่างดี นะครับ ในวันพุธที่29 มิถุนายนครับซึ่งเป็นวันประชุมประจำเดือนของ กรมการจังหวัดซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดมาประชุมกันในวันพุธที่ 29 มิถุนายน เราก็จะมีการนำสินค้าเกษตรอินทรีย์มาวางจำหน่ายที่หน้าศาลากลางจังหวัด ท่านผู้ฟังท่านใดสนใจจะไปเลือกซื้อเลือกหาสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ โดยไปซื้อได้ทุกวันศุกร์ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด ส่วนวันศุกร์วันพุธนี้จัดเป็นพิเศษครับพุธที่ 29 มิถุนายนที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ พูดถึงเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีเรื่องราวอีกอันหนึ่งซึ่งสอดคล้องกันอย่างดีกับสภาพภูมิประเทศสภาพป่าเขาโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดน่านของเรา มีหมู่บ้านหนึ่งซึ่งว่าปากกำครับเป็นหมู่บ้านที่เดินทางเข้าไปลำบากยากเย็นมาก เดินทางด้วยเท้าบ้างรถมอเตอร์ไซค์บ้าง นะครับกว่าจะเข้าถึงก็เกือบ 2-3 ชั่วโมง นะครับ บ้านปากกำนี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องชาว ลัวอยู่ที่นั่น นะครับ ก็ ไม่มีทั้งการศึกษาไม่มีโรงพยาบาลไม่มีโรงเรียน ไม่มีสถานีอนามัยไม่มีใดๆทั้งสิ้นที่จังหวัดอื่นหรือหมู่บ้านอื่นเขามีครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งน่าจะพัฒนาที่จะให้เขามีคือสติปัญญาและความรู้ ที่นั่นก็มีศูนย์เรียนรู้บ้านขุนน้ำจรซึ่งขึ้นกับโรงเรียนบ้านสวา นะครับ แต่ก็ขาดมากคือโรงเรียนเดิมที่โรงเรียนนี่อยู่ข้างบน อยู่ติดกับบ้านของหมอผีผมไปมาแล้วนะครับ แต่ก็บอกว่าขัดกับฮีตกับคลอง นะครับกับฮีตคือประเพณีก็เลยต้องย้ายโรงเรียน ให้พ้นจากบ้านของหมอผีมาสร้างใหม่ที่บริเวณข้างล่าง ท่านผู้ฟังครับแม้กระทั่งจะเดินทางก็ลำบากแล้วนะครับจะมาสร้างโรงเรียนอีกก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ แต่จำเป็นต้องทำเพราะการศึกษานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะพัฒนาคนชาว ลัวให้มีความรู้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็มีการตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านขุนน้ำจรหรือห้องเรียนสาขาบ้านปะกำนะครับขึ้นกับโรงเรียนสวาก็มีครู เดินเท้าเข้าไปสอนกัน นะครับ โดยเฉพาะยิ่งครูกศนเข้าไปสอนที่นั่นอยู่คนหนึ่ง แล้วก็มีทางอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านสวาท่านก็ส่งครูไปสอนบ้างแต่เรื่องความลำบากยากเย็นในการเดินทาง นะครับแต่เด็กนักเรียนที่นั่นชาว ลัวนี่ก็สนใจเรื่องการศึกษานะครับ ก็ ยังขาดแคลนอยู่ก็คือพยายามที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้ให้เสร็จ แต่วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟถังน้ำ ระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งไฟฟ้าไม่มีนะครับก็ต้องใช้พวกพลังแสงอาทิตย์แปลงกระแสไฟฟ้ากันนะครับ ก็ยังขาดแคลนอยู่มากนะครับขณะนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จผมไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเริ่มก่อสร้าง ผมสอบถามเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่ายังสร้างไม่เสร็จแต่ก็มีนะครับเพื่อนข้าราชการทั้งหลายช่วยกันบริจาคได้เงินหมื่นกว่าบาทเอาไปมอบให้กันเพื่อสร้างให้เสร็จนะครับก็สามารถจะสมทบทุนสร้างศูนย์เรียนรู้ที่บ้านประกำได้นะครับ ส่งผ่านมาทางผมก็ได้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านผู้ฟังให้ ช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะที่ กับคำกลอนคำหนึ่งนะครับแม้วันช่วงนี้เป็นสุนทรภู่ก็เลยยกคำกลอนมาให้ฟัง หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเคยประพันธ์ไว้ในเรื่องการศึกษาท่านบอกว่า ถิ่นไทยป่ากว้างห่างไกล แสงวัฒนธรรมใดส่องบ้าง เห็นเทียนรำไรอยู่เล่มหนึ่ง ครูนั่นแหละเสกสรรให้โชติช่วงชัชวาล นะครับ ก็ บ้านปากกำผมได้ใช้คำว่าป่ากำ อารยธรรมสุดท้ายแห่งปลายฟ้านะครับ คงอีกนานที่เราจะพัฒนาบ้านนี้ให้ ทันต่อหมู่บ้านอื่นๆแต่ก็ต้องช่วยกันนะครับพี่น้องเรากันเอง อีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาเหมือนกันนะครับแล้วเป็นโครงการที่สำคัญก็คือโครงการปิดทองหลังพระ ขณะนี้นะครับก็มีการ ดำเนินงานโครงการนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งต้องยกตัวอย่างก็คือบ้านห้วยปุกตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่าน บ้านห้วยปุกตำบลเสนียนนี่เป็นหมู่บ้านหนึ่งซึ่ง เกิดจากข้างใน คือการสร้างความเข้าใจ ที่เรียกว่าระเบิดจากข้างใน นะครับจากการที่มีคณะทำงานเข้าไปติดตามผลโครงการขยายผลโครงการปิดทองหลังพระบ้านห้วยปุก เพราะว่าพี่น้องชาวบ้านห้วยปุกกระตือรือร้นในเรื่องนี้มาก แล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพัฒนานะครับ สามารถที่จะนำเอาปัญหาที่ตัวเองเผชิญหน้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่า เรื่องเกษตรเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องพลังงานทดแทน พี่น้องชาวบ้านห้วยปุกตำบลเสนียน ก็ระดมความคิดความอ่านกันนะครับแล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาที่เรียกว่าเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็เข้าถึง แล้วก็เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็เป็นโครงการปิดทองหลังพระซึ่งขยายผล ไปยังประชาชน ซึ่งขณะนี้จังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดต้นแบบเรื่องของการโครงการปิดทองหลังพระ พูดถึงเรื่องการพัฒนาเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือทำอย่างไรให้ชาวบ้านหรือพี่น้องประชาชนสามารถแก้ปัญหาพึ่งตัวเองได้ นะครับการพัฒนาที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็มักจะ เกิดปัญหาคือเกาไม่ถูกที่คัน ปัญหาที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่ง ปัญหาที่เดือดร้อนอย่างหนึ่งไปแก้อย่างหนึ่งเช่น เดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกิน ก็ไปแก้เรื่อง อื่นๆนะครับซึ่งไม่ตรงกับปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน หรือเขาเรียกว่าการพัฒนาแบบบะหมี่สำเร็จรูปคือยำยำไวๆทำให้มันแล้วๆไปมันก็ไม่เกิดการเรียนรู้หรือองค์กรแห่งการเรียนรู้ นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่บ้านห้วยปุกตำบลเสนียนก็สามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีที่นำมาเรียนท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ โดยเฉพาะที่นี่เขาก็จะมีลำน้ำอยู่มากมายนะครับปัญหาเรื่องน้ำพี่น้องชาวบ้านห้วยปุก ตำบลเสนียนก็ช่วยกันโดยการปรับปรุงเป็นฝายเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตร มีการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อฟื้นฟูสภาพน้ำและดิน เพื่อทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้นำเรื่องนี้มาเรียนท่านผู้ฟัง สืบเนื่องจากที่มีสายการบินสายหนึ่งนะครับ ซึ่งบินระหว่างน่านกรุงเทพน่านเชียงใหม่ ก็เปิดให้บริการพี่น้องประชาชนกันตลอดมา แต่ว่าในระยะหลังๆสายการบินนี้ก็มักจะมี ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆจนทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้โดยสาร เช่นการขอเลื่อนเวลาไม่บอกกล่าวล่วงหน้า และหรือเรื่องของการที่เอาเปรียบผู้บริโภค ซึ่งทำให้เกิดความเดือดร้อน ก็มีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นก็คือมีการร้องเรียนมายังผม นะครับ แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับหนึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ในกรณีที่ผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบ สืบเนื่องจากสายการบินแห่งนี้ยกเลิกเที่ยวบินเลื่อนเที่ยวบินบ่อยๆทำให้ได้รับความเสียหายพลตำรวจตรีฉลองชัยบุรีรัตน์ กับคุณสุภาพสิริบรรพศพนะครับท่านก็ได้ยื่น เรื่องราวร้องเรียนต่อผู้ว่าการจังหวัดผมก็ส่งเรื่องไปยังสายการบิน ปรากฏว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วศาลจังหวัดน่านก็นัดไกล่เกลี่ย ก็ได้เป็นที่ยุติกันนะครับก็ได้รับการเยียวยาไปแล้ว นะครับ แล้วก็ได้รับการชดเชย ไปแล้วคือพลตำรวจตรีฉลองชัยก็ได้รับตั๋วเครื่องบินเดินทางไปกลับน่านในราคา 1,990 บาทต่อเที่ยว เป็นเวลา1ปี4เดือนนะครับ ส่วนคุณสุภาพก็ได้รับการให้ มีการมอบตั๋วเครื่องบินไปกลับ นะครับ ได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายในที่สุดก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันเป็นที่ยุติแล้วนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในสังคมไทย ก็เรียนท่านผู้ฟังว่าผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ซื้อสินค้ามักจะถูกหลอกลวงบ่อยๆเช่นซื้อรถไปแล้ว นะครับอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบเงินได้ซื้อรถ มือสองไปปรากฏว่า ชำรุดเสียหาย ซึ่งการชำรุดเสียหายนั้นไม่ได้เกิดจากผู้บริโภค เกิดจากผู้จำหน่าย แล้วก็ยังมีสินค้าอย่างอื่นเช่นยา แก้สิวแก้ฝ้าเอาไปจำหน่ายแล้วปรากฏว่าหน้าพังอย่างนี้ก็ต้องมาร้องเรียนกันนะครับเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่ท่านผู้ฟังครับต้องใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับต้องร้องเรียนกันมาต้องบอกกล่าวกันมายกตัวอย่างให้ฟังนะครับเลยไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อสายการบินนะครับเพื่อ ได้ยุติกันไปแล้วนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับวันสัปดาห์นี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจและมีกิจกรรมที่ดีๆเกิดขึ้นถึง3งานด้วยกัน งานแรกวันพุธพรุ่งนี้ครับ22มิถุนายนครับพี่น้อง ที่แถวอำเภอท่าวังผาอำเภอจอมพระ ตำบลจอมพระอำเภอท่าวังผานะครับ จะมีโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโดยมีหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจออกให้บริการ นะครับ ไปที่สนามกีฬาตำบลจอมพระกันเลยนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงก็ไปรับบริการกันได้ครับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ แล้วก็วันที่23มิถุนายนวันพฤหัสนี้นะครับ จะมีงาน ที่วัดหนองแดงอำเภอเชียงกลาง เป็นงานแห่ผ้าสามฤดูนะครับงานมหกรรมวัฒนธรรมไทยลื้อบ้านจุ่มเมืองเย็นห่มพระบัวเข็ม ซึ่งเป็นพระประธานใน มหาวิหารวัดไทยลื้อ นะครับที่วัดหนองแดงมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน มีการแสดงของนักเรียนการทำอาหารการแต่งกายการตั้งโรงทานต่างๆอันนี้ก็เป็น งานในวันพฤหัสบดีที่23มิถุนายนส่วนวันเสาร์ที่25นะครับเป็นงานใหญ่ งานสวดพระปริตรมหากุศลเฉลิมพระเกียรตินะครับ จัดขึ้นที่พระอุโบสถวัดพระธาตุช้างคำวรวิหารงานนี้มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระราชินูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5ธันวาคม พร้อมกันทั่วประเทศจัดในวันเสาร์ที่25มิถุนายนนะครับเรียนเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านไปร่วม งานสวดพระปริตรมหากุศลเฉลิมพระเกียรติที่วัดพระธาตุช้างคำนะครับ ครับในรายการผู้ว่ามาแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญซึ่งมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราคงได้พบกับ คุณเยาวลักษณ์ นะครับคุณเยาวลักษณ์อนุรักษ์ซึ่งท่านจะมาพูดคุยกับผมในเรื่องของ ความห่วงใยในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหาร เรื่องของสารพิษเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยว ทางคุณเยาวลักษณ์อนุรักษ์นะครับท่านจะมาพูดคุยด้วยนะครับ ครับก็ ครับเชิญคุณหมอบอยด้วยนะครับ คุณหมอ